การเมืองวันนี้ไม่ใช่การเมืองปกติ ฝ่ายที่มีอำนาจอยู่ขนาดนี้ไม่มีใครหนักใจเรื่องแปดปีเลย จะเอานายกที่เหลือจากการเสนอคราวที่แล้วก็เป็นของพรรคอื่นทั้งสิ้น เพราะนั้นคำถามก็คือว่าอ้าวแล้วถ้าพรรคพลังประชารัฐจะเสนอคนของพรรคพลังประชารัฐอีกจะทำไงทางออกก็คือต้องเลือกกันใหม่ แล้วก็มีคำว่านายกสำรองเกิดขึ้นว่า เพราะว่าวันนี้เราไม่เห็นชื่อของคนที่พรรคพลังประชารัฐจะมาแทนได้เลยนะฮะก็ต้องมีทางเดียวก็คือต้องเสนอใหม่ ก็เลยถามว่าสำรองใครไว้ มีคนถามว่าจริงๆแล้วถ้าเป็นการเมืองธรรมดามันมันมันไม่มีชื่อประยุทธ์ตั้งแต่ต้นแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้นี่คุณจะไปคิดแบบการเมืองธรรมดาไม่ได้ ต้องคิดแบบการเมือง ไม่ปกติ เมื่อคิดแบบการเมืองไม่ปกติมันก็อยู่ที่คนกุมอำนาจนั้นเขาจะอยู่ในอำนาจต่อหรือเปล่า ท่านนายกเนี่ย รู้รู้สึกคลอนแคลน เพราะเห็นว่าพรรคใหญ่ที่สนับสนุนท่านเนี่ยก็คือพรรคพลังประชารัฐเนี่ยบรรดาพวกนักการเมืองที่สังกัดพรรคนี้ไม่ค่อยประทับใจนายกนายกไม่ค่อยทำตามที่กลุ่มเขาต้องการ เพราะนั้นก็เลย พยายามที่จะอยากจะเปลี่ยนนะหรือว่าทำท่าเหมือนจะจะเปลี่ยน แต่ผมดูเป็นเรื่องต่อรอง ทีนี้พอพอกลุ่มพวกนี้ทำท่าเหมือนกับว่า โอ้โหไม่ค่อยพอใจเปลี่ยนเป็นบิ๊กป้อมดีกว่าไหมฝ่ายค้านก็มองทีเดียวถ้าจะไล่บิ๊กตู่แล้วก็เอาพวกเราขึ้นมาเป็นนายกเนี่ยเขาไม่ยอมแน่ แต่ถ้าจะเอาบิ๊กตู่ออกไปก่อนนะจำกัดทีละลายเนี่ยเอาบิ๊กป้อมขึ้นไปแทนเนี่ยเฮ้ยมีสิทธิ์นะเว้ยตรงเนี้ยแต่วันนี้ คุณบิ๊กป๊อกนี่ค่อนข้างจะ low profile อยู่แล้ว เพราะนั้นบิ๊กป้อม จะขึ้นมาโดดเด่นทันทีเลยถ้าเกิดบิ๊กตู่ bye bye ไม่อะ สาเหตุที่ผมคิดว่าไม่นะ เป็นเพราะว่าการเมืองวันนี้ไม่ใช่การเมืองปกติ อ่ามันเป็นการเมืองที่มาจากการยึดอำนาจ มันมีการเมืองที่รู้สึกว่า กลุ่มที่ยึดอำนาจมานี่สามารถครอบงำหรือว่าชี้นำไอ้ไอ้การเป็นไปของการเมือง ตามตัวบทกฎหมายนะฮะ ซึ่งหลายครั้งที่บอกว่าเป็นเขาเรียกว่า เป็นไปตาม ความต้องการของกลุ่มมากกว่าเป็นความเที่ยงตรงอะไรเงี้ยนะเพราะนั้นก็เลยรู้สึกว่าฝ่ายที่มีอำนาจอยู่ขนาดนี้ไม่มีใครหนักใจเรื่องแปดปีเลย ดูจากการ วินิจฉัยหรือชี้ของรัฐธรรมนูญโดยเฉพาะอย่างยิ่งกรณีประธานศาลรัฐธรรมนูญ นะมันมีหลักอยู่ที่เราเห็นว่าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญยึดถือก็คือ ชี้ส่วนที่เป็นคุณ นะส่วนที่เป็นโทษหรือว่าส่วนที่ ขัดกับความต้องการเนี่ยถือว่า เป็นโทษไม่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 เอา นะเพราะอย่างคราวที่แล้วชัดเจนที่เรื่องประธานศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาจากรัฐธรรมนูญสองฉบับฉบับไหนได้ประโยชน์ก็เอาตามนั้นเพราะนั้นตรงนี้ก็เชื่อว่า น่าจะนับ แปดปียังไงก็ไม่ครบ <laughs> นะฮะเป็นแปดปีที่อาจจะต้องเริ่มตั้งแต่ ได้รับมติจาก วุฒิสภาหรือว่า รัฐสภาชุดนี้ครับ คืออันนี้ที่มันมีคำว่านายกสำรองเกิดขึ้นมาเนี่ยพระรัฐธรรมนูญฉบับนี้มันไปกำหนดว่า ในการตั้งรัฐบาลเนี่ย นะฮะให้เอาเสนอชื่อมาตามที่ลงเลือกตั้งเนี่ยต้องเสนอชื่อนายกด้วยพรรคหนึ่งไม่เกินสามคน นะฮะซึ่งบางพรรคก็ส่งส่งเพียงคนเดียวตรงนี้ คราวนี้ปัญหามันมีอยู่ตรงที่ว่า เอ่อ ถ้าเผื่อว่าปกติมันเป็น พรรคการเมืองพรรคเดียวเนี่ย นะฮะที่ผ่านมาเนี่ยถ้าถ้าเผื่อว่าอย่างหัวหน้าพรรคเป็นอันเป็นไปหรือว่าคนที่เป็นนายก ของพรรคนั้นเป็นไปเขาก็เอาคนของพรรคนั้นขึ้นมาแทน แต่หนนี้มันมีการกำหนดไว้ว่า จะต้องเลือกจากผู้ซึ่งมีรายชื่อที่ได้รับการเสนอครั้งแรก ซึ่งปรากฏว่าพรรคพลังประชารัฐซึ่งเป็นแกนนำในการจัดรัฐบาลเนี่ยเสนอไว้คนเดียว เมื่อเสนอไว้คนเดียวเนี่ย นะฮะก็ต้องเลือกจากที่เหลือ ทีนี้ถ้าไม่อยากเลือกจากที่เหลือจะทำไงนะฮะรัฐธรรมนูญก็ให้ทางออกไว้ว่าถ้าจะไม่เลือกจากที่เหลือเนี่ย ต้องให้ที่ประชุมรัฐสภาเนี่ยกำหนดว่า ให้ ไม่เอารายชื่อตามเดิมให้เสนอชื่อใหม่ได้ นะฮะตรงนี้เพราะนั้นก็เลยมีคำถามว่าถ้าสมมุติว่าท่านบิ๊กตู่จากพรรคพลังประชารัฐ มีอันเป็นไปขึ้นมาเนี่ยนะฮะ จะเอานายกที่เหลือ จากการเสนอข่าวที่แล้วแล้ว ก็เป็นของพรรคอื่นทั้งสิ้น เพราะนั้นคำถามก็คือว่าอ้าวแล้วถ้าพรรคพลังประชารัฐจะเสนอคนของพรรคพลังประชารัฐอีกจะทำไง ก็ทางออกก็คือ ต้องเลือกกันใหม่หมายความว่าต้องเสนอกันใหม่ แล้วก็มีคำว่านายกสำรองเกิดขึ้นว่าเพราะว่าวันนี้เราไม่เห็นชื่อของ คนที่พรรคพลังประชารัฐ จะมาแทนได้เลยนะฮะก็ต้องมีทางเดียวก็คือ ต้องเสนอใหม่ก็เลยถามว่าสำรองใครไว้ ไอ้รักษาการเป็นไปตามกฎหมายอยู่แล้วอย่างที่ท่านวิษณุท่านบรรยายก็คือว่าถ้ามีอะไรเป็นไปเนี่ย ถ้าเป็นนายกรักษาการเนี่ย บิ๊กป้อมเบอร์หนึ่ง เบอร์สองวิษณุ คือคือในการเมืองไม่ปกตินะ มันคง มีคนถามว่าจริงๆแล้วถ้าเป็นการเมืองธรรมดาเนี่ยมันมันมันไม่มีชื่อประยุทธ์ตั้งแต่ต้นแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้นี่คุณจะไปคิดแบบการเมืองธรรมดาไม่ได้ ต้องคิดแบบการเมือง ไม่ปกติ เมื่อคิดแบบการเมืองไม่ปกติมันก็อยู่ที่คนกุมอำนาจนั้นเขาจะอยู่ในอำนาจต่อหรือเปล่า เนี่ยเพราะฉะนั้นตรงนี้ที่ เท่าที่ติดตามมานี่ท่านประยุทธ์เนี่ยท่านยืนยันว่าท่านจะอยู่ครบวาระแหละ นะส่วนพรรคพวกจะ ชักระแวงเกรงจะอยู่ไม่ครบหรืออะไรก็เป็นเรื่องของต้องช่วยกันในลักษณะในความเชื่อของท่านนะนะท่าน ถามว่ายังยังสนับสนุนผมอยู่หรือเปล่าครับ อยู่เรื่อยสังเกตไหม ก็ต้องยอมรับว่า ท่านนายกเนี่ย รู้รู้สึกคลอนแคลน เพราะเหตุพรรคใหญ่ที่สนับสนุนท่านเนี่ยก็คือพรรคพลังประชารัฐเนี่ย เกิดบรรดาพวกนักการเมืองที่สังกัดพรรคนี้ ไม่ค่อยประทับใจนายกนายกไม่ค่อยทำตามที่กลุ่มเขาต้องการ นะฮะเพราะนั้นก็เลย พยายามที่จะอยากจะเปลี่ยน อยากจะเปลี่ยนนะหรือว่าทำท่าเหมือนจะจะเปลี่ยนแต่ผมดูเป็นเรื่องต่อรอง ว่าถ้าถ้าอยากให้พวกผมสนับสนุนเต็มที่ท่านท่านต้องทำตามพวกผมบ้างสิ ทำตามพวกผมทำไงก็ทำตามที่พวกผมฝากไปบอกอะนะเพราะว่าตัวท่านนายกเองไม่ยอมพบกับพวกผมอะนะเพราะนั้นตรงนี้ถ้าเราดูให้ดีเนี่ยในทางการเมืองเนี่ย มันไม่มีอะไรเท่าไหร่หรอกมันมีอยู่ว่ามันมีตำแหน่งรัฐมนตรีว่างอยู่สอง นะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย นะถ้าเอาใจพวกผมก็ต้องตั้งพวกผมเข้ามาในสองนี้แหละ นะเพราะฉะนั้นถ้าเจรจากับบิ๊กป้อมเมื่อไหร่บิ๊กป้อมก็คงต้องพูดเรื่องนี้ นะเพราะฉะนั้นผมดูว่าบางที ไม่แน่นะไอ้ความอะไรนะ ความสั่นคลอนเนี่ยมันจะเกิดขึ้นเนี่ยพอตั้งสองรัฐมนตรีขึ้นมาถ้าเกิดถูกใจกลุ่มที่สนับสนุนพลังประชารัฐเนี่ยนะ หรือว่ากลุ่มแม้กระทั่งกลุ่มที่แยกไปคือเศรษฐกิจไทยเนี่ย เกิดหนึ่งในสองนั้นเป็นของเศรษฐกิจไทยเนี่ยเรื่องอาจจบก็ได้ อ่าทีนี้พอพอกลุ่มพวกนี้ทำท่าเหมือนกับว่าโอ้โหไม่ค่อยพอใจเปลี่ยนเป็นบิ๊กป้อมดีกว่าไหม ฝ่ายค้านก็มองทีเดียว ว่าเออนะ ถ้าจะไล่บิ๊กตู่แล้วก็เอาพวกเราขึ้นมาเป็นนายกเนี่ยเขาไม่ยอมแน่ แต่ถ้าจะเอาบิ๊กตู่ออกไปก่อนนะจำกัดทีละลายเนี่ยเอาบิ๊กป้อมขึ้นไปแทนเนี่ยเฮ้ยมีสิทธิ์นะเว้ยอืมตรงเนี้ย ถูกต้องเลยถูกต้องเลยไม่ครับเอาเล่นเกมนี้ฝ่ายค้าน แต่ฝ่ายรัฐบาลผมยังเชื่อว่าเล่นเป็นเกมต่อรอง วันนี้ระแวงกัน ยังไม่ถึงแตกกัน แล้วจริงๆมันแตกไม่ได้คือถ้าแตกเมื่อไหร่เนี่ยมันหมดสามปอ มันจะหมดไปทีละปอ นะแต่วันนี้ คุณบิ๊กป๊อกนี่ค่อนข้างจะ low profile อยู่แล้วเพราะนั้นบิ๊กป้อม จะขึ้นมาโดดเด่นทันทีเลยถ้าเกิดบิ๊กตู่ bye bye แต่จะจะมามองจริงเนี่ย ข้อต่อรองของกลุ่มที่สนับสนุนบิ๊กป้อมหรือว่า สั่นบิ๊กตู่เนี่ย เขาอยากได้กระทรวงมหาดไทย กระทรวงมหาดไทยมันมีอำนาจมันมีไอ้ฤทธานุภาพกระทรวงมหาดไทยค่อนข้างมีอิทธิพลต่อมวลชน ถ้ากระทรวงมหาดไทยเมื่อไหร่ลองคิดถึงหัวจิตบิ๊กป๊อกสิ ก็เหมือนกับเด็ดหัวใจบิ๊กป๊อก ให้บิ๊กป๊อกหมดความหมายไปเป็นรัฐมนตรีเป็นรองนายกเหรอ <coughs> รองนายกนี่ มีอำนาจอะไรบ้างแล้วแต่นายกมอบหมาย